นี้ เบรกครับทุกคนระหว่างรอถ่าย ขั้นตอนการทำเป็ดพะโล้เนาะ ผมก็เลยสั่ง กะเพราเป็ดครับ สั่งกะเพราเป็ดมากินทุกคน นี่ทุกคนดูนี่ ผมตักให้ดู ดูเนื้อเป็ดนะ อ๋อยผัดน้ำตาไหลเลยอะ น้ำตาไหลเลยอะ มันต้องอย่างนี้ครับผัดกะเพรามันต้องอย่างนี้ โคตรดีครับ เป็นกระผัดกะเพราที่รสจัดเลยอะ แต่สั่งได้นะใครมาทานก็สั่งที่ร้านเขาว่าเอาจัดไม่จัดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันดีตรงที่เนื้อเป็ด เนื้อเป็ดโคตรนุ่ม คนที่ อ๋อมันคือเป็ดย่างเหรอครับ มันคือเป็ดย่างเหรอ อ๋อ เพิ่งจะรู้นะว่าเป็นเป็ดพะโล้ครับ ไม่ใช่นะนี่ เป็ดย่าง นี่โหควันลอยเห็น ถึงว่ามันหอมครับ ถึงว่าเนื้อแม่งโคตรหอมเลยเพราะว่า เขาเอาน้ำ ที่ทำเป็ดนะเทลงไป แล้วยิ่งเอามาผัดแล้วยิ่งสุดยอดเลยเนี่ย ดีวันนี้มาคนเดียวนะครับ มุมกล้องก็เลยเป็นแบบว่า ถ่ายคนเดียว นี่ ผมจัดให้อีกคำหนึ่งสำหรับทุกคน สำหรับทุกคนครับ โคตรดีครับ ปกติผมต้องใส่พริกนะเพราะคนกินเผ็ด อันนี้ผมต้องใส่เลย อร่อยจริง กะเพราเป็ดย่าง จานละ60ใส่ไข่ก็เป็น70ยังมีอยู่ครับ เอาดิโคตรโคตรเดือดอ่ะโคตรดีอ่ะ จริงนะ นี่ ดีจริงๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในต๋อยคลอง 5 ลำลูกกาครับ เลียบวงแหวน อยู่ช่วงวงบริเวณด่านเก็บเงินนะครับ เลยด่านเก็บเงินมาหน่อย หรือจะเป็นคลอง 5 ธัญญะก็ได้ เพราะมันอยู่ระหว่าง ตรงกลางอะ ตรงกลางระหว่างคลอง 5 ธัญญะกับคลอง 5 ลำลูกกาครับ กินต่อกันนะครับ